ศาลรัฐธรรมนูญออกเอกสารการประชุมปรึกษาหารือคดีที่เป็นที่น่าสนใจวันนี้นะครับคุณผู้ชม ซึ่งมีวาระพิจารณาคำร้องของประธานวุฒิสภา ที่ขอให้วินิจฉัยสถานะความเป็นนายกรัฐมนตรีของนางสาวแพทองธารชินวัตรสิ้นสุดลงเป็นการเฉพาะตัว กรณีปรากฏคลิปเสียงสนทนากับฮุนเซนนะครับว่าศาลเนี่ยอาจจะมีคำสั่งให้ส่งคำชี้แจงไปยังผู้ร้องเพื่อยื่นคำโต้แย้งภายใน 15 วัน และศาลเองจะกำหนดนัดวันฟังคำพิพากษาจำเลยหรือไม่ โดยคดีดังกล่าวเนี่ยสืบเนื่องจากสวทั้งหมด 63 คน ยื่นคำร้องต่อศาลรัฐธรรมนูญนะฮะกล่าวหาว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยมีพฤติกรรมขัดต่อรัฐธรรมนูญ และมีการกระทำที่ผิดมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรง ซึ่ง 4 สิงหาคมครับคุณผู้ชมนางสาวแพทองธารก็มีการยื่นคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญอย่างเป็นทางการเพื่อตอบข้อกล่าวหาทั้งหมดล่าสุดเองศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาโดยการอภิปรายแล้วนะครับเห็นว่าเพื่อประโยชน์แห่งการพิจารณากำหนดนัดไต่สวนพยานบุคคล2ฝั่งก็คือผู้ถูกร้องและเลขาธิการสมช.ในวันที่ 21 สิงหาคมนี้เวลา 10:30 น.หากไม่มาตามนัดถือว่าไม่ติดใจและให้ผู้ร้องหรือว่าผู้ถูกร้องที่ประสงค์จะแถลงการปิดคดีให้ยื่นเป็นหนังสือต่อศาลภายในวันที่ 27 สิงหา หากไม่ยื่นถือว่าไม่ติดใจนะฮะทั้งนี้ศาลรัฐธรรมนูญนัดแถลงด้วยวาจาแล้วก็ลงมติในวันศุกร์ที่ 29 สิงหาคมนี้เวลา 9:30 น.และนัดฟังคำวินิจฉัยเวลา 15 นาฬิกาเป็นต้นไปครับ
ค่ะมี2นัดนะคะคุณแพทองธารชินวัตรนี่ต้องลงในสมุดจดคิวเลยนะนัดไต่สวน
ครับ
21 สิงหาคมกับนัดฟังคำวินิจฉัย 29 สิงหาคมนะคะ